สวัสดีครับ อัปเดตตัวโปรเจกต์ LS 125 นะครับของสัปดาห์ที่ 7 นะครับ ตั้งแต่วันที่ 5 จนถึงวันที่ 10 นะครับของเดือน เมษายนนะครับ ก็ Profit ของ ผลรวมทั้งหมดนะครับของ week ล่าสุดนี้ก็คือใน Profit อยู่ที่ 5.11% นะครับก็คือเพิ่มขึ้นมาจาก ของ week ที่แล้วนะครับ 4.224 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ max drawdown ก็คือยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ 8.11% เหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยว มาดูในส่วนของ My FX Book นะครับ ก็ drawdown นะครับยังเหมือนเดิมแล้วก็ Absolute Gain นะครับก็คือบวกไปอยู่ที่ 5.19% นะครับ ในส่วนของ week นี้นะครับก็จะมี ไม้ที่ค้างอยู่นะครับ เป็น ออเดอร์ที่เยอะที่สุดที่เรา run มานะครับสัปดาห์ที่ 7 นะครับก็คือจะมี ที่ยังปิดไม่ได้นะครับ อยู่ 6 ไม้นะครับ มีไม้ buy อยู่ 1 ไม้แล้วก็ไม้ sell อยู่ที่ 5 ไม้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวต้องดู ของ week ที่ 8 นะครับ week ถัดไปนะครับว่า EA ของเราจะสามารถที่จะปิด ออเดอร์ที่ค้างอยู่ได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ต้องติดตามอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคถ้าเรามา ดูในส่วนของตัว เป็นรายสัปดาห์นะครับ แต่วันที่ 5 เนาะจนถึงปัจจุบันนะครับ ตัวนี้ของเรา ของ week ที่ผ่านมานะครับจะอยู่ที่บวก 0.38% นะครับ อันนี้ถ้าเราดูตาม เป็นรายสัปดาห์นะครับ Profit อยู่ที่ 39.57 เหรียญนะครับ โอเคแต่ถ้าเราดู ผลโดยรวมนะครับ ก็จะอยู่ที่ โอเคตัวนี้อีกพอร์ตหนึ่งนะครับ อยู่ที่ 5.19 แล้วก็ ดาวอยู่ที่ 8.11 นะครับ ต้องดู สัปดาห์ ที่ 9 นะครับ ว่าผลของตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ สำหรับ ประชาสัมพันธ์นะครับก็จะมีในส่วนของ สมาชิกที่ มีลงทะเบียนนะครับ ขอใช้งาน EA นะครับ ก็คือ ของ Exness นะครับ บัญชี 8373405 นะครับ ส่วนของ Broker Exness นะครับ ก็ให้ติดต่อ ทีมงานนะครับ ก็คือน่าจะใส่อีเมลผิดนะครับ เป็นของ Gmail ตัวนี้ก็คือ ขอ reject ออกไปก่อนนะครับ อีเมลไม่ถูกต้องนะครับ ก็ Account บัญชีนี้นะครับก็คือให้ ลงทะเบียน regis เข้ามาใหม่นะครับ ไม่แน่ใจว่าอีเมลจะถูกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเวลาเรา verify บัญชีเนี่ย ก็จะยืนยันมาที่บัญชีตัว ยืนยันมาอีเมลนะครับ อีเมลที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับ ตัวนี้ก็คือให้ลงทะเบียนมาอีกรอบหนึ่งก็ให้เข้ามาที่ แจ้งสถานะนะครับ แล้วก็ใส่ Account MT4 นะครับ แล้วก็อีเมลให้ถูกต้องนะครับ ก็เลือกโบรกเกอร์นะครับที่ สมัคร IB เข้ามานะครับ ก็เลือก เป็นใช้แพลตฟอร์มไหนนะครับ เป็น MT4 หรือ MT5 นะครับ ก็เลือกนะครับ ก็ เป็น IB หรือว่าเป็น VIP หรือว่าเป็น Event นะครับ ก็ถ้าใครใช้ สมัครผ่านลิงก์ IB ก็ให้เลือก IB นะครับ แล้วก็กด Submit นะครับ ก็จะมี ทีมงานแอดมินเรานะครับ หลังบ้านนะครับ ก็คือจะตรวจสอบ แล้วก็ยืนยันการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค สำหรับในส่วนของโปรเจกต์ ที่เราทำอยู่นะครับ จะมี ควบคู่ที่ทำควบคู่กันนะครับ ก็จะมีในส่วนของ IQ EA Robot นะครับ IQ Option นะครับ ของเราเป็น ใช้ร่วมกับของ MT4 นะครับ เป็น EA ซึ่ง ถ้าเราใช้เทรด iq option เนี่ย ก็จะมี MT2 Trading เนาะก็คือตัวนั้นก็คือเราจะต้องเสียค่าบริการนะครับ แต่ถ้า มาใช้เครื่องมือของเรานะครับ ก็ ใช้งานฟรีนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้เราก็รันมาจนถึงสัปดาห์ที่ 9 แล้วนะครับ ผลงานก็ค่อนข้างที่จะ ดีนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คืออยู่กำไรอยู่ที่ 39%นะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่ กำลังติดตามอยู่นะครับ ถ้า Performance ของ ตัวนี้น่าจะเสถียรแล้วเนี่ยเราก็น่าจะเพิ่ม ทุนเข้าไปแล้วก็ ปรับหลอตนะครับให้ เยอะขึ้นกว่านี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเรา มีเก็บข้อมูลนะครับ ทุกสัปดาห์นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะ เข้ามาในกลุ่ม IQ Robot MQL Develop ไทยนะครับ ตัวนี้เข้ามาศึกษาได้นะครับ ของเราก็คือใช้สำหรับบัญชี Demo นะครับ ก็คือทดลองใช้ฟรีนะครับ แล้วก็ในส่วนของบัญชี real นะครับ ก็จะสามารถใช้ได้ 7 วันนะครับ โดยที่ไม่ต้อง สมัครผ่านลิงก์ AB นะครับ สำหรับส่วนท่านใดที่มั่นใจระบบแล้วก็สนใจนะครับ ก็ เงื่อนไขนะครับนิดนึงนะครับ ก็สนับสนุนทีมงานนะครับ ก็สมัคร ผ่านลิงก์ AB นะครับของ iq option นะครับ ตัวนี้ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ เทรด iq option นะครับ โอเค ในส่วนของสัปดาห์นี้ก็น่าจะมี อัปเดต ก็ประชาสัมพันธ์เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ